สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายกันแล้วนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นไขมันพอได้ออกนะคะ วันนี้อากาศก็หนาวๆนะคะ ทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะ ไปค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ หมุนคอค่ะ อีกข้างค่ะ ฟาดแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันค่ะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันละห้านาทีนะคะ บิดเอวค่ะ ขอจ้ามานี่แล้ว เลี้ยงลูกไปด้วยก็จะประมาณนี้นะคะ ท่าเดิมๆของแม่กาวล่ะค่ะ ทำวนไปนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ยี่สิบครั้งค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ ท่าเดิมๆอะค่ะ ทำวนไปค่ะ ท่าสามค่ะ ไปค่ะ สลับไปมาค่ะ ยี่สิบครั้งนะคะ ท่าละยี่สิบค่ะ ท่าเดิมๆทำวนไปนะคะแม่กาวก็ หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยค่ะ ไปค่ะ มาทำไปด้วยกันค่ะ น้องลิลลี่นอนให้กำลังใจเหรอคะ เปลี่ยนท่าค่ะ จะทำด้วยเหรอคะ น้องลิลลี่จะทำด้วยเหรอคะ เปลี่ยนท่าค่ะ พี่เลี้ยงกับกวดนี่ละ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ มีพี่เลี้ยงจ้ะ พี่กวดน้อง ไม่ใช่ช่วยเลี้ยงนะจ๊ะเนาะไปจ้ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปิดเพลงให้น้องหน่อย เปลี่ยนท่าค่ะ น้องอยากทำด้วยเหรอคะลูก น้องลิลลี่อยากทำด้วย ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำบุญไปเลยนะคะ